ค่ำนี้ฝนแรง พรุ่งนี้เตรียมพร้อมอากาศเปลี่ยน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามตรวจสอบลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในขณะที่วันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนลดลงแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ซึ่งจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณจังหวัดใดพื้นที่ใดบ้างแนวโน้มฝนจะลดลงต่อเนื่องกี่วันฝนชุดใหม่จะเกิดขึ้นในช่วงไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร นครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยส่วนใหญ่เป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ฝนตกหนักมีลักษณะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม เมื่อดูโมเดลอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง บางพื้นที่อาจมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้คือวันที่ 8 สิงหาคมเลยทีเดียว ทั้งในบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกแถบชายฝั่งซึ่งสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมเลยทีเดียว เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคยปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกียได้สลายหายตัวไป เป็นเหตุให้ในช่วงดังกล่าวภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งในช่วงดังกล่าวคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ถึง 40% ของพื้นที่เท่านั้น โดยฝนตกหนักจะกระจายตัวอยู่ในบริเวณฝั่งรับลมมรสุม เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกของวันพรุ่งนี้ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อย ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง จากลักษณะดังกล่าวนี้เอง จึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้แม้ภาพรวมจะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ยังคงมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนถึงปานกลาง จะพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา เป็นปัจจัยเดียวที่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคม หลังจากนั้นให้ทุกท่านเฝ้าจับตาตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไป เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นใหม่ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ดึงทำให้ร่องมรสุมกลับลงมาพาดผ่านในบริเวณตอนบนของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว อีกทั้งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น หอบนำความชื้นพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย 3 สาเหตุปัจจัยหลักจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง พ่อแม่พี่น้องต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง รวมถึงพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง ให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นซ้ำสถานการณ์เดิมอีก แต่อย่างไรก็ดี ลักษณะอากาศอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา เนื่องจากอาจมีปัจจัยอื่นได้ใหม่ๆ วนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบ แต่หากพบการเปลี่ยนแปลงแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ในคลิปถัดไปค่ะ สภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ